สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็มาดูกันนะครับว่าแบบทดสอบที่ครูให้ไปในคลาสรูมของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่มีหลายคนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการใช้ Classroom หรือห้องเรียนออนไลน์ตัวนี้นะครับ ก็ ยังเป็นการเริ่มต้นที่ต้องทำความเข้าใจ นะครับ อีกสักนิดนึงนะครับ แต่ขอให้พวกเราศึกษาและเรียนรู้กันอย่างจริงจังนะครับ ทีนี้มาดูนะครับแบบทดสอบการเรียนรู้ประเภท เรื่องประเภทของสารอาหารนะครับ วันนี้ที่ครูให้เนาะ ก็จะมีนะครับให้ กรอกรายชื่อนามสกุลนะครับ บางคนก็ กรอกแค่ชื่อเนาะ ตรงนี้ต้องอ่านคำสั่งให้ดีๆนะครับนักเรียน เขาให้ทำอะไรเนาะ อ่านคำสั่งเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องการสื่อสาร เราจะอ่านคำสั่ง เราจะฟังคุณครู ฟังคนอื่นพูด แล้วนำไปปฏิบัติเนี่ยก็ต้อง ฟังให้ดีให้ชัดเจนนะครับ มาเข้าในเรื่องของ การ เฉลยแบบทดสอบพูดง่ายๆวันนี้ก็มาเฉลยแบบทดสอบเนาะ ในข้อ1นะครับ ข้อ1เนี่ย สารอาหารที่มีทั้งหมดกี่ประเภทมีอะไรบ้าง ในข้อ1นี้ให้ตอบมี ทั้งหมด2คำถามนะครับคำถามแรกคือ มีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับ กี่ประเภท แล้วก็ได้แก่อะไรบ้างให้บอกมาเป็นอย่างๆนะครับ สมมติว่ามี6ประเภทได้แก่1อะไร คาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามิน นะครับ ข้อนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ นะครับก็ จะขอบรรยายก่อนนะครับในเรื่องของอาหารนะครับ คือสิ่งที่รับประทานแล้วมีประโยชน์นะครับรับประทานเสร็จแล้วมีประโยชน์ ต่อร่างกายให้เป็น ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตเนาะ ก็เข้าสู่ข้อแรกเลย ประเภทของอาหารแบ่งออกเป็น5หมู่นะครับ ประเภทนะครับแบ่งออกเป็น5หมู่แต่คำถามถามว่า ประเภทของอาหารเนี่ยมีสารอาหารกี่ประเภทนะครับ ข้อนี้ก็บอกให้เลยนะครับมี6ประเภทนักเรียนก็พิมพ์6ประเภท นะครับได้แก่อะไรบ้าง มีได้แก่อะไรบ้างก็ หมู่ที่1ก็เป็น สารอาหารประเภทโปรตีนนะครับก็เป็นเนื้อนมไข่ เนาะ หมู่ที่2ก็จะเป็นพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันขนมหรืออาหารต่างๆที่ทำจากแป้ง นะครับ ก็อาหารกลุ่มนี้ก็จะเป็นสารอาหารพวกคาร์โบไฮเดรต2แล้วนะครับต่อมาก็คือ2เนาะ คาร์โบไฮเดรตนะครับ หมู่ที่3ก็เป็นพวกผักสีเขียว แล้วก็พืชผักต่างๆ กลุ่มนี้ก็ได้แก่สารอาหารพวกเกลือแร่ แล้วก็แร่ธาตุนะครับ พวกแร่ธาตุ หมู่ที่4ก็จะเหมือนกับ หมู่ที่3ก็คล้ายๆกันเป็นผลไม้และอาหาร แล้วก็ จะเป็นสารอาหารพวกวิตามินนะครับ เมื่อกี้จะเป็นเกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุนะครับ เกลือแร่เนี่ยเวลา เราออกกำลังกายต้องใช้สารอาหารพวกนี้เยอะนะครับ เกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุ นะครับ หมู่ที่4ก็จะเป็นสารวิตามินนะครับ สารอาหารวิตามิน นะครับ ใน4แล้วเนาะ หมู่ที่5สุดท้ายก็คือ อาหารพวกไขมันจากพืชและสัตว์นะครับ อาหารกลุ่มนี้ก็จะเป็นไขมันนะครับ เนาะ ไขมันแล้วก็หมู่สุดท้ายไม่ใช่หมู่นะครับ เป็นสารอาหารประเภทสุดท้ายได้แก่น้ำนะ สารอาหารประเภทน้ำนะครับ ก็เป็นส่วนที่ช่วยในการย่อยสลายนะครับ ความสำคัญของมันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือข้อ1 ข้อที่2 อาหารชนิดใดที่ทำให้สารอาหารประเภท อาหารชนิดใดที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ก็กลับไปดู เป็นไงครับ โปรตีน สารอาหารประเภทไหน ประเภทไหนครับ โปรตีน ก็ได้แก่อะไรครับ หมู่1เนี่ย สารอาหาร อาหารพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วแดง ถั่วแดง <laughs> ถั่วเมล็ดแห้งนะครับ ผลิตภัณฑ์จากถั่ว นะครับ ก็นี่แหละ พิมพ์มาแค่นี้ก็ได้ เนื้อสัตว์ เนื้อนมไข่ 3 ข้อก็รู้ละ ได้สารอาหารโปรตีนเนาะนะครับ แล้วก็ ข้อต่อไป หากร่างกายเราได้รับสารอาหารประเภทวิตามินเกลือแร่และเส้นใยอาหาร โอ้ ข้อนี้ เป็นไงครับ วิตามินอยู่หมู่อะไร หมู่ 4 เกลือแร่อยู่หมู่ 3 เส้นใยอาหารก็หมู่ 3 นะครับ เกลือแร่วิตามิน ทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไง เราก็มาดู นะครับ ก็มาดูว่า ได้สารอาหารพวก อะไรครับ พวกเกลือแร่ใช่ไหม พวกเกลือแร่ ก็ได้แก่เนื้อสัตว์ผักนะผักสีเขียวนี่อยู่นี่ เกลือแร่ อะไรอีก ก็ ช่วยให้ร่างกายเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ เกลือแร่ เกลือแร่ ที่จริงก็คือวิตามินเกลือแร่นั่นแหละนะครับ ส่วนที่ร่างกายถึงเราที่ ถ้าเกิดว่า นี่นะครับ วิตามินเกลือแร่ส่วน อวัยวะบางอย่างก็ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ในข้อคำถามเขาบอกว่า ร่างกายของเรา ได้รับสารอาหารพวกนี้จะเป็นยังไงก็คือช่วยในการทำงาน ก็พิมพ์มาเลยช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อ ป้องกันโรคการ ลด อาการของผิดปกติต่างๆของร่างกายช่วยควบคุมความสมดุลในน้ำในร่างกายนะครับวิตามินก็ช่วย ให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างปกตินะครับป้องกันการเกิดโรคและลดการผิดปกติของร่างกาย ป้องกันการเกิดโรคต่างอย่างเช่นไข้หวัดนะครับถ้าเรามี ได้รับวิตามินเยอะๆ ก็จะดีนะครับ กินผักแข็งแรงนะครับ ข้อที่ 4 ให้นักเรียนจงยกตัวอย่างอาหารที่นักเรียนรับประทานในแต่ละวัน ให้ครบ 3 มื้ออย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือ 1 วันนักเรียนคิดมาเลยนะครับว่า 1 วันนักเรียนทานอะไรบ้าง มื้อเช้า ก็ ผมไม่ได้ทานอะไรก็แม่ต้มไข่ให้1ฟอง กับข้าวเหนียวก็เขียนมา ไข่ต้ม1ฟองเช้าไข่ต้ม1ฟองกลางวัน ที่โรงเรียนทำอะไรข้าวมันไก่ ตอนเย็นกลับบ้านไปกินอะไรอ๋อพ่อแม่ทำ ก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวไป ไข่ทอด ไข่ดาว ไข่ทอด กินไข่ทอดก็เขียนไข่ทอดก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็แค่ถามในตัวของนักเรียนเองนะครับ 5 นี่ก็ถามว่า จากอาหารในข้อที่ 4 นักเรียนเปรียบเทียบตารางโภชนาการหรือสัดส่วนของอาหาร อายุ 6 ถึง 13 ปีมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนักเรียนก็เปรียบเทียบเลย ดูในตารางที่ครูให้ครับ เนี่ยครับ ธงโภชนาการให้เลย ตรงนี้ นักเรียนก็ไปดูว่า เราทานข้าว วันละเท่าไหร่ถึงไหม วันละ1ทัพพี เงี้ย บางคนกินข้าวแค่มื้อเช้าอย่างเงี้ย1ทัพพี2ทัพพี เขาบอกว่าต่อวันนะครับ ธงโภชนาการฉะนั้นเป็นพวกแป้งข้าวเนี่ยต้องทาน8ถึง12ทัพพี นะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็กินอะไรอีกไข่ต้มมีไหม ไข่ต้มอยู่หมู่อะไร ไข่ต้มเนื้อนมไข่อยู่หมู่โปรตีนหมู่ที่1ควรจะรับประทานประมาณเท่าไหร่ วันละ6ถึงช้อน ข้าวแกง ก็ เปรียบเทียบประมาณ วันละ2ฟองก็ได้ ช้อนแกงนะครับช้อนกินข้าวเนี่ย นะครับ ก็นมวันละ 1-2 แก้ว นี่อันนี้คือธงโภชนาการผัก วันละ 4-6 ทัพพี ก็หมายความว่าถ้ากินก็ประมาณ ผัก แตงกวาสัก2ลูกมะเขือเทศ2ลูก ก็ประมาณเหมาะสมผลไม้ก็มีด้วยนะครับ เกลือน้ำมันน้ำตาลก็ วันละน้อยๆอันนี้คือ ต่อวันนะครับโภชนาการถ้าเราได้รับส่วนใดที่มากเกินไปมันก็จะ เกินนะครับอย่างเช่นเนี่ยน้ำมันนะเขาทำให้เนี่ยตาก นักเรียนดูนะครับเป็นรูป สามเหลี่ยมจากด้านกว้างแป้งเนี่ยต้องกินเยอะๆเห็นไหม ลดลงมาก็ผัก ผลไม้ ลดลงมาที่ต้องทานน้อยลงไปอีกก็คือเนื้อสัตว์ แล้วก็นม เนื้อนมไข่เห็นไหมครับแล้วก็ส่วนที่ให้กินน้อยสุดก็คือน้ำมันน้ำตาลพวกเนี้ยนะครับต่อวัน เกลือเนี่ย น้อยสุดเขาทำให้เห็นนะครับ ตรงนี้ เนาะเราก็มาตอบคำถาม มันเหมาะสมหรือไม่ที่เรากินถ้าเหมาะสมก็บอกว่า แป๊บนึงนะครับ <coughs> นะครับ สามมื้อเหมาะสมหรือไม่นักเรียนก็อาจจะบอกว่า เหมาะสม นะครับเพราะว่า รับประทาน ข้าวทุกมื้อบางคนนะครับ ข้าววันละ1จานนะครับ ตามหลักโภชนาการเขาให้ทานวันละอาจจะ2จานนะครับ2จาน วันละ1จานนี่คือน้อยเกินไปนะครับอย่างน้อยคาบมื้อละ1จานนะครับ รับประทาน เนาะ บางคนเด็กบางคนก็ไม่ทานเลย นะครับ ส่วนข้อที่6จากภาพนักเรียนลองรวมพลังงาน จากอาหารที่เรียนทานได้แต่ละวันมาเปรียบเทียบกับพลังงานที่ได้ในแต่ละวันเนี่ยของตารางเนี่ย อันนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยมื้อเช้าเรียนกินอะไร ในนี้มีไหมมีขนมปังไหมมีไข่ดาวไหม มี2ฟองไหมถ้ามีไข่ดาวก็580กิโลแคลอรี่ แคนตาลูปมีชิ้นพอดีคำไหมมีนมไหมกินไหมกลางวันกินอะไรข้าวผัด แตงโมมีไหมน้ำเปล่าน้ำสะอาดมีไหมก็จะได้570กิโลแคลอรี่ ช่วงบ่ายๆนม1ถุง นม1ถุงบวกไปเลยเท่าไหร่นมสด ก็500ช่วงเย็นมาทานอะไร ข้าวสวยนุ่มๆร้อนๆกินกับแกง มีแบบนี้มีสับปะรดด้วยกินผลไม้ด้วยน้ำสะอาดกินด้วยก็บวกเข้าไป ก่อนนอนก็กินนมไหมไม่กินก็ลดไปลบ150ก็เอาตัวเลข ทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน ได้เท่าไหร่ ไม่ใช่มารวมกันทั้งหมดนะครับเขาบอกว่า ต่อวันเนี่ย1วันเนี่ยถ้าทานประมาณนี้ก็จะได้ 2,050 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าไปดูไปเทียบตารางนะครับที่ครูบอกให้ดูในหนังสือนะครับ หนังสือในหน้าที่14นะครับ เนี่ย ใช่หรือ <coughs> เอาไม่ใช่ครับหน้า12เนาะ ในหนังสือหน้า12เนี่ย นักเรียนอายุเท่าไหร่ไปเทียบเลยนะครับ ไปเทียบเลยว่า อายุ9ถึง12ปีผู้ชายควรที่จะ รับพลังงานทั้งหมด 1,500 กิโลแคลอรี่ ของเราเกินไหมถ้าเกินอาจจะ ต้องปรับลดลงมาผู้หญิงต้องการเท่าไหร่ 1,700 กิโลแคลอรี่แบบนี้นะครับ ก็ได้เสร็จแล้วก็ส่ง นะครับ ถามว่าที่ให้ตัวเองตรวจสอบเนี่ยมันจะมีถูกมีผิดไหมตรงนี้ ไม่ค่อยได้ฟิกมากเท่าไหร่นะครับ ถ้านักเรียน ตอบตามความจริงแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองนะครับบางคนตอบ แบบมั่วๆนะครับถ้ามั่วๆมาครูก็ให้คะแนนมั่วๆนะครับก็ไม่ได้นะครับ ก็วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ให้ เราค่อยมาบันทึกกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ